เพราะว่าที่บอกบอกว่าเหมือนมีผู้นำเหมือนกับมีผู้นำที่ซ้อนกันเข้ามาอีกและในขณะที่ตอนช่วงเวลานี้นี่เดือนมกราคมนะคะความเข้มข้นของการเมืองโดยเฉพาะการเมืองท้องถิ่นหลายต่อหลายจังหวัดเนี่ยนะคะต้องถือได้ว่าเป็นการแข่งขันช่วงชิงพื้นที่การที่จะครอบครองเก้าอี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่านายกอบจ.บางพื้นที่ชิงความได้เปรียบกันไปแล้วเนี่ยนะคะคำนึงถึงกันแต่เรื่องผลประโยชน์ของตัวเองคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ทางการเมืองก็ลาออกกันบ้างนะคะมาเลือกกันก่อนบางที่ก็เลยเหลือเพียงแค่เลือกสมาชิกอบจ.เท่านั้นเองนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คึกคักทีเดียวมันเป็นการวัดบารมีกันเขาว่าอย่างนั้นมันเป็นการช่วงชิงพื้นที่กันสำหรับการเมืองท้องถิ่นเพราะมันจะสะท้อนไปถึงการเมืองระดับชาติด้วยเหมือนกันนะคะ คราวนี้ในแต่ละเวทีของการหาเสียงนั้นมันก็ต้องเข้มข้นละค่ะ ช่วงของการหาเสียงเนี่ยพอขึ้นเวทีปุ๊บไม่อยู่ต่อหน้าตัวเองขึ้นโพเดียมหรือขึ้นเวทีปุ๊บมันจะสนุกเหลือเกินเนี่ยนะคะกับการหาเสียงนะคะบางทีเนี่ยนะคะโอ้โหแรงเหลือเกินนะคะแรงชัดจัดเต็มกันไปทุกเวทีเลยซึ่งก็รวมไปถึงเวทีที่การเลือกตั้งนายกอบจ.การหาเสียงที่จังหวัดเชียงรายนอกจากเชียงใหม่ที่เข้มข้นแล้วเชียงรายก็ไม่แพ้กันนะคะเข้มข้นเหมือนกันในพื้นที่นี้เนี่ยมีณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะไปช่วยหาเสียงคราวนี้พอไปช่วยหาเสียงปุ๊บเนี่ยนะคะโอ้โหณัฐวุฒิก็ใส่เต็มที่เลยสำหรับการหาเสียงในพื้นที่นี้นะคะขึ้นปราศัยแล้วก็ถามแรงเลยทันทีว่าทักษิณแนะนำนายกอิงเนี่ยมันผิดตรงไหนถามใครคนนั้นก็ตอบก็แล้วกันนะคะก็บอกบอกว่าการที่ทักษิณแนะนำนายกอิงเนี่ยมันผิดตรงไหนหรืออยากจะได้นายกอันนี้ที่เขาบอกนะอยากได้นายกที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนขณะเดียวกันนั้นก็อวยทักษิณบอกว่านี่แหละเป็นเจ้าของสถิติไปจังหวัดไหนชนะทุกที่ว่าอย่างนั้น พาไปที่โรงเรียนปล้องวิทยานายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยขึ้นเวทีปราศัยในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของนางสลักจิตติยภัยรัตน์ผู้สมัครนายกอบจ.เชียงรายพรรคเพื่อไทยหมายเลขสองนะคะนายทักษิณชินวัตรเป็นเจ้าของสถิติที่ไปจังหวัดไหนก็ชนะทุกที่ไม่ว่าจะปทุมธานีอุดรธานีอุบลราชธานีก็ชนะมาหมดแล้วมาที่เชียงรายเวทีไหนก็เวทีนั้นไม่เคยแพ้นี่นะคะจัดเต็มอวยเต็มกันเต็มเต็มที่ แล้วก็บอกว่าเวทีนี้นายทักษิณมาเองเป็นนายกที่มีผลงานและประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เป็นคนเหนือเป็นคนที่พูดภาษาเดียวกันกับพี่น้องก่อนที่นายณัฐวุฒิเนี่ยจะเล่นมุกเนี่ยนะคะเ, เรื่องของบอกว่ายอดรักสลักใจถ้านายกเชียงรายต้องสลักจิตว่าอย่างนั้นคือแต่ก่อนเนี่ยนะคะก็คือสะกดด้วยจอจานสระอิตอเต่าแต่ตอนนี้มาเปลี่ยนสลักจิตเป็นจอจานนะคะแล้วก็รอลึนะคะตอปะตักดอเด็กรอสระอิแล้วก็ตัวทันทคาตหรือว่าตัวการันนั่นเองนะคะคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็เลยบอกบอกว่าหลายคนเนี่ยถามตนเองว่าขึ้นปีใหม่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกเนี่ยจะไปรอดหรือไม่ คุณณัฐวุฒิเขาก็เลยบอกว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมอีกสองปีไปจนถึงเลือกตั้งแล้วก็กลับมาใหม่หลายคนบอกว่านายกต้องมีพ่อคอยสอนมีพ่อคอยแนะก็เขาเป็นพ่อลูกกันณัฐวุฒิว่าอย่างนั้นพ่อก็เคยเป็นนายกมาก่อนทำงานมีประสบการณ์มีผลงานมาก่อนจะแนะนำให้คำปรึกษาลูกมันแปลกตรงไหนหรือว่าพวกคุณเนี่ยต้องการนายกที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนขนาดนายกมาเลเซียยังเชิญนายทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนนับภาษานับประสาอะไรนะคะกับนายกแพทองธารที่เป็นลูกสาวเนี่ยจะขอคำชี้นำไม่ได้เออจริงๆอันนี้ต้องบอกว่าคำชี้แนะนะพอคำชี้นำแล้วระวังนะคะเนี่ยนะคะผมมองว่าเป็นกำไรเพราะนายกแพทองธารกำลังสดใหม่บวกกับนายทักษิณก็เป็นนายกระดับโลกและการลงไปเจรจากับนายกมาเลเซียในเรือกลางทะเลก็ถือเป็นการลงเรือลำเดียวกันอาเซียนไปไหนไปด้วยกันที่ณัฐวุฒิก็ว่าอย่างนี้ ในช่วงท้ายณัฐวุฒิยังบอกอีกว่าทุกนโยบายที่รัฐบาลประกาศกำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้และพรรคเพื่อไทยทำให้คนรวยทุกคนไม่ได้แต่สร้างโอกาสให้ทุกคนได้ปลดหนี้และต้นปีรัฐบาลจะประกาศการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับประชาชนค่ะ
ตกลงเราได้นายกที่พ่อแม่สั่งสอนนะครับนะไม่อยากได้นายกที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนนะครับแต่ว่าวันนี้ตัวพ่อเนี่ยขึ้นเวทีที่เชียงรายไปสามเวทีนะครับเวทีแรกประเดิมเนี่ยพูดค่อนข้างแรงทีเดียว สบถคำว่าไอ้ควายออกมาเลยทีเดียวนะ วันนี้นายทักษิณชินวัตรครับไม่แผ่วเลยทีเดียวลุยหาเสียงอบจเชียงราย บอกว่าสาวเชียงไฮ้นี่สู้นางแบบระดับโลกได้นะครับแล้วก็ไปมองด้อยค่าด้วยแอฟริกาตัวดำดั้งแมบ ยังเดินได้ทีเป็นล้านเลย สมเพศนะพวกที่ด่ารัฐบาลว่า ชีวิตสิ้นหวังแล้วก็มองโลกแย่ไปหมด อยากจะโยนเชือกให้ผูกคอเลยว่าอย่างนั้นโอ้โหพูดขนาดนี้ ด่าทุกวัน นะฮะพวกที่มารุมด่าเนี่ยเหลือแค่ด่าพ่อแม่ตัวเองเท่านั้นเองเนี่ยนะครับนะฮะ แล้วก็ยังสบถคำนะคำว่าไอ้ควายเนี่ยแหละออกมาด้วยนะฮะ วันนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับที่โรงเรียนปล้องวิทยาคมขอบคุณเนื้อความข้อความข่าว จากทางแนวหน้าด้วยนะครับพาดหัวข่าวนี้ผมชอบมากเลยแนวหน้า สบถลั่นนะผู้ชมไอ้ควายทักษิณปราศัยแรงสมเพศพวกด่ารัฐบาลแนวหน้าเขาว่าอย่างนี้ โดยเขาบอกว่าที่โรงเรียนปล้องวิทยาคมนะครับนี่ในโรงเรียนนะทักษิณกล้าพูดขนาดนี้ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นเวทีปราศัย ซึ่งวันนี้ไปเนี่ยในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนะครับของผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจเชียงรายก็คือนางสลักจิตติยภัยรัตน์นั่นแหละ โดยนายทักษิณบอกว่าวันนี้ตนใส่แว่นเพื่อปกปิดความแก่ จะได้ไม่รู้ว่าแก่อายุ เจ็ดสิบห้า จะ เจ็ดสิบหก แล้ว แต่ใจก็ยังนึกเป็นห่วงพี่น้อง วันนี้ได้มาเชียงรายอีกครั้งมาดูความเรียบร้อยมาด้วยสามเหตุผลด้วยกันนะผมขออนุญาตสรุปเลยก็แล้วกัน เหตุผลที่หนึ่งคือคิดถึงประชาชนชาวเชียงรายไม่ได้เจอกันมา ยี่สิบ กว่าปีนะเอ๊ะจริงๆทักษิณตั้งแต่กลับมาเมืองไทยนี่มาเชียงรายสองรอบแล้วนะครับ รอบนี้รอบที่สามแล้ว ที่มาที่นี่เพราะอยากจะมาหาชาวเชียงรายที่ไม่ได้เจอกันนาน เหตุผลที่สองคือนายยงยุติยะไพรัตน์อดีตประธานสภา เป็นน้องรักของตน เป็นน้องที่สร้างพรรคมาด้วยกันและตอนตนเป็นนายกเขาก็เป็นเลขาธิการนายกมาตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้นายยงยุทธตัดสินใจส่งนางสลักจิตติยะไพรัตน์ลงนายกอบจ.ที่มาก็คือมาสนับสนุน ให้ชนะเลือกตั้ง และก็เหตุผลที่สาม คือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นลูกสาวตนตนก็เลยมีหน้าที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับย้ำว่าสนับสนุนเท่านั้นนะแต่คำพูดเนี่ยนะฮะอ่ะลองฟังดูก็แล้วกัน เพราะเป็นพรรคที่ตนสร้างมาวันนี้เลยตัดสินใจมาเชียร์เต็มที่หวังว่าประชาชนชาวเชียงรายจะเลือก นายทักษิณบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ยตนไม่ได้สนใจกับการเมืองท้องถิ่นหรอก เพราะก่อนหน้านี้ เป็นรัฐบาลมาจากพรรคใหญ่ก็มีกลไกทุกกระทรวงแต่วันนี้เราไม่ได้มีสส สองร้อยเหมือนเมื่อก่อน ในการเลือกตั้งสมัยหน้าก็ขอให้คืนสส ให้กับพรรคเพื่อไทยให้หมดนะฮะอันนี้ใครแย่งพรรคเพื่อไทยไปดูไว้นะฮะ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงมองว่าการเมืองท้องถิ่นเป็นกลไกสำคัญและตอนที่ตนกลับมา มานั่งดูปัญหาทุกเรื่อง สิ่งที่เคยแก้ไว้สมัยก่อนมันหาย หายไปหมด สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ระบบเสียหายไปหลายอย่าง วันนี้เลยต้องมานั่งดูว่าจะทำอะไรบ้างที่จะทำให้ต่างจังหวัดฟื้น หากเศรษฐกิจต่างจังหวัดฟื้นมีกินมีใช้ อีกหน่อยเศรษฐกิจประเทศก็จะดี นายทักษิณบอกว่า หมู่คนแอฟริกาดำก็ดำนะนี่ไปบูลลี่เขาอีกนะ จมูกก็แมบหายใจก็ยาก โดนเขาจ้างไปเป็นนางแบบเดินแบบครั้งหนึ่งเป็นล้าน เด็กบ้านเรายังหน้าตาดีกว่านะฮะ ไม่ต้องไปทำจมูกเสริมกราม ต่อไปนี้เราจะคัดคนบ้านเรา ที่เป็นชนชาติไทยคนดอยคนกะเหรี่ยงที่สวยธรรมชาติ ไม่ต้องไปเสียเงินทำจมูกเสริมนมใครบุคลิกดีก็ส่งไปเป็นนางแบบระดับโลก โอ้โหนี่ความคิดนายทักษิณนะ โดยได้ถามพี่น้องประชาชนที่มาฟังปราศัยนะครับ นายทักษิณถามว่าใครเล่น TikTok บ้าง สองถึงสาม วันนี้ตนว่างวันหยุดก็เลยนั่งตามดูโซเชียล แล้วนายทักษิณก็พูดว่า ไอ้พวกนี้นะ ชีวิตมันอีกนิดเดียวก็จะผูกคอตาย เพราะมันมองโลกแย่ไปหมดอันนี้ไม่แน่ใจว่านายทักษิณไปดู TikTok ช่องไหนบ้างนะฮะ ตื่นมาก็เห็นว่าโลกไม่ดีแล้ว อีกไม่กี่วันจะส่งเชือกให้ว่าอย่างนี้นี่อดีตนายกนะ จะส่งเชือกให้ ตื่นเช้ามาก็ด่ารัฐบาล บ่ายก็ด่ารัฐบาล ด่าอยู่นั่น มีอยู่ สี่ถึงห้า ตัวที่ด่านะครับ พวกนี้สงสัยคงอยากได้เชือก แต่ก็มีอยู่ไม่กี่คนตื่นเช้ามาก็ด่ารัฐบาลเหลือแต่ด่าพ่อด่าแม่ตัวมัน รู้สึกสมเพชคนพวกนี้ อยากจะเอามาฝึกอาชีพ แต่ดูท่าแล้วจะเป็นคนไม่ขึ้นช้าง ทำนองว่ามีหลักไว้ให้แต่ไม่เลื้อยขึ้นเลื้อยลงตลอด เราเอาคนไทยทั้งหมดอยากขึ้นช้าง งั้นเรามาทำช้างให้คนไทยขึ้น นายทักษิณบอกว่าดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลประกาศไว้ ตัวเทคโนโลยีเนี่ยจะเสร็จเดือนมีนาคม พอเสร็จก็จะโอนเงินให้คนที่มีอายุ หกสิบ ปีลงมาได้ ส่วน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้จะเป็นเงินสำหรับคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และจะให้คนหนุ่มสาวเรียนรู้ใช้เทคโนโลยีเพราะอีกหน่อย การติดต่อกับรัฐบาลจะผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหมด เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เป็นเกือบทุกอย่าง ถ้าไม่มีเงิน ไม่รู้จะทำอย่างไร ใช้เงินสร้างเศรษฐกิจสร้างความสุขในครอบครัว ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็ลำบาก ตนได้ไปพบกับคนคนหนึ่งเขามาหาบอกมีวันนี้ได้เนี่ยเพราะสมัยที่ตนเป็นนายก กลับมาวันนี้ ตนเห็นประเทศทรุดไปมาก ถามว่าจะทำได้หรือไม่ทำได้แต่อาจจะยากหน่อยนะไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าลูกสาวท่านเป็นนายกอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับประเทศจะ ทรุดลงกว่าเดิมหรือว่าจะดีขึ้นเนี่ยก็อยู่ที่ลูกสาวท่านนะครับ ทักษิณบอกว่าตนไปถามว่าคนในครอบครัว ว่าใครจะอาสาเป็นนายก นายกอิง ลูกคนเล็กไงก็อาสา จะเสียสละทำงานให้บ้านเมือง ที่ผ่านมาก็มีคน ไปบอกว่า นางสาวแพทองธารมีเครื่องแต่งตัวเยอะ เพราะนายกอิงเป็นลูกคนสุดท้องตนเป็นคนหลงลูกสาวก็ซื้อของแต่งตัวให้ มีอะไรก็ซื้อให้หมด ก็เลยมีของเยอะเพราะพ่อซื้อให้ ซื้อให้เอาใจ แล้วปีนี้เลยต้องใช้งาน อันนี้นายทักษิณพูดว่าใช้งานนายกนะฮะ และมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายกแพทองธารจะแก้ปัญหาประเทศรอบนี้ได้ ปีนี้ปีหกแปดประชาชนจะเห็นว่าเริ่มฝันได้นะครับปลายปีก็จะต้องฝันแล้วว่าปีหน้าจะทำอะไร ปีหกแปดต้องเป็นปีที่ทุกคนขยันทำงานทั้งรัฐบาลและองค์กรท้องถิ่น รวมทั้งจะจัดการให้เรียบเลย ทั้งปัญหายาเสพติดแล้วก็ call center ด้วย ไฮไลท์สำคัญก็มาถึงท่านผู้ชมนายทักษิณขึ้นปราศัยอยู่บนเวที ช่วงหนึ่งนะฮะ มวลชนเนี่ยตะโกนขึ้นมา เชียร์เลยบอกว่า ให้นายทักษิณกลับมาเป็นนายกนะฮะ นายทักษิณก็เลยตอบกลับไปบอกว่าแก่แล้ว ขอสนับสนุนให้ลูกเป็น แล้วคอยส่งเสริมดีกว่า ได้ค่าช่วยหาเสียงวันละสามร้อยวันนี้มาสามเวทีได้เวทีละร้อยมาลำบากตอนแก่ตอนไม่เล่นการเมืองก็สบายมีเงินอยู่ หกหมื่น ล้านบาทพออยู่ไปอยู่มาก็จนลงเพราะโดนยึดบ้างโดนหาเรื่องบ้างสารพัดแล้วนายทักษิณก็สบถออกมาบอกว่า ไอ้พวกควายพวกเนี้ย หาว่าผมไปเอาตังค์ที่ไหนมา ก็กูรวยตั้งแต่ปีสามห้าสามหกแล้วนี่นายทักษิณพูดคำนี้นะ ตอนนั้นผมรวยที่สุดในประเทศ แต่ตอนนี้จนพอๆกับชาวเชียงรายว่าอย่างนั้น นายทักษิณบอกว่าวันนี้ความคิดของคนไม่เหมือนกันตนมีความคิดแบบคนสมัยใหม่และ คนรุ่นเก่าบางคนออกมาด่าสารพัด มีอยู่คนหนึ่งหาว่าตนสร้างความวุ่นวายตั้งแต่แพ้เลือกตั้ง ตนเมื่อปีสี่สี่ก็แค้นจนทุกวันนี้คนที่มาด่าเนี่ย เขตเลือกตั้งมีสี่ร้อยห้าสิบคนเลือกเขาแค่สี่สิบเจ็ดคน แก่แล้วก็ยังลงเลือกตั้งอยู่แต่ตนพอแล้ว ไม่อยากอะไรแล้วช่วยประชาชนดีกว่าทำงานให้บ้านเมืองไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรตนเป็นชาวเกาะแก่แล้วกลับมาเป็นชาวเกาะเกาะเมียกิน ต้องยอมรับตอนนี้บ้านเราหนี้ประชาชนสูงหนี้ประเทศสูงขอเวลาสองปีหนี้ประเทศจะลดลงนะครับ อ่ะอีกสักท่อนหนึ่ง นายทักษิณบอกว่าบ้านเรามีเสือนอนกิน มีทุกที่นะ ทุกวงการกำลังนั่งไล่ให้รัฐมนตรีไปพูดกับข้าราชการก็มีคำแก้ตัวสารพัด นายกก็ไปพูดกับรัฐมนตรีว่าต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้จะเปลี่ยนคนมาแทนรัฐมนตรีจึงจะกระเตื้อง แล้วก็ยกตัวอย่างมาโอ้นี่ยกตัวอย่างมาตรงมากเลยนะฮะ อย่างเช่นเรื่องข้าวเรื่องไฟฟ้า ปีนี้ค่าไฟฟ้าจะต้องลงไปอยู่ที่เลขสาม ไม่ใช่เลขสี่ ใจตนอยากจะให้เหลือสามบาทห้าสิบ แต่คงได้แค่สามบาทเจ็ดสิบกำลังให้เขาช่วยทุบอยู่ ปีนี้ค่าไฟลงแน่เห็นตัวเลขแล้วทุบได้ ต่อไปค่าอาหารสัตว์ค่าปุ๋ยค่ายาก็จะให้ลงนะฮะเรื่องนี้ต้องทำให้จริงภายในปีนี้ให้หมด ถึงบอกว่าปีนี้รัฐบาลต้องทำงานหนัก นะครับ อ่ะ โดยเชื่อว่ารัฐบาลจะสามารถแก้ปัญหาประเทศได้นะ โดยผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามวลชนที่เดินทางมาฟังนายทักษิณปราศัยในเวทีนี้เนี่ยนะครับมีกว่าหมื่นคน โดยเดินทางมาจากสี่อำเภอด้วยกันก็คืออำเภอเทิง อำเภอพญาเมงรายอำเภอขุนตาลและก็อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนี่แค่เวทีเดียวท่านผู้ชมยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยก็ดุเดือดขนาดนี้แล้วครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเข้มข้นมากนะคะและที่ณัฐวุฒิบอกว่าทักษิณไปเวทีไหนชนะทุกเวทีเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันในวันเลือกตั้งนะหลังจากเลือกตั้งแล้วหลายๆคนอาจจะติ๊กไว้เวทีนี้ทักษิณไปเวทีนี้ทักษิณไปเวทีนี้ทักษิณไปแพ้ชนะหรือแพ้ชนะพิสูจน์กันนะตอนนั้นค่ะตอนนี้พูดอะไรก็พูดได้สำหรับเวทีในการหาเสียงนะคะและพูดถึงเรื่องของการสัญญกรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะต้องมองไปคนใกล้ๆตัวด้วยนะคะท่านอดีตนายกทักษิณค่ะพูดไปแบบนั้นเดี๋ยวระวังคนที่อยู่ใกล้ๆตัวท่านเนี่ยไปพึ่งมีดหมอกัน <laughs> เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนนะคะคนที่เขาไม่พึ่งเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนแต่คนที่พึ่งมีดหมอแล้วถ้าอยู่ๆเนี่ยคุณไปพูดหรือว่าอาจจะลักษณะที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเดี๋ยวไปบูลลี่คนชาติอื่นมองกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยมองไปมองมาสำหรับบางคนก็อาจจะนะคะไม่ได้ทำอะไรค่ะหมายถึงเจ้าตัวไม่ได้ทำอะไรที่ทำเนี่ยหมอทำให้ทั้งนั้นนะคะเอาล่ะคราวนี้พอพูดถึงเรื่องของแพทองธารชินวัตร คราวนี้ มันก็มีเนี่ยนะคะที่เขามีการพูดถึงกันไปทั่วโลกเลยค่ะใน เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์มีการพูดถึงว่าฮือฮาไปทั่วโลกฝรั่งเนี่ยนะฝรั่งเนี่ยตะลึงทรัพย์สินนายกไทยโอ้โหมีทรัพย์สินสี่ร้อยล้านดอลลาร์ ที่แน่ๆสูงกว่าไบเดนอีกนะนะคะแล้วก็การเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ลอนดอนยาวเกือบพันปีแล้วก็ยังมีกระเป๋าแบรนด์เนมชนิดที่ว่าเวียนน่ะหนึ่งปีเนี่ยนะคะ ยังใช้แบบไม่ถึงสองวันเลยค่ะสองร้อยกว่าใบนะคะแบรนด์เนมเนี่ยจะจำได้หรือเปล่าเหมือนพวกเศรษฐีบางคนไงคะมีที่ดินเยอะนะคะจำไม่ได้ว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของพอผ่านไปปุ๊บเนี่ยนะคะก็บอกว่าตรงเนี้ยน่าได้จังเลยจนมีคนกระซิบบอกอ๋อท่านคะท่านคะตรงที่นี้เนี่ยค่ะท่านก็ซื้อไปแล้วไงคะโฉนดก็เป็นชื่อท่านนั่นแหละค่ะนอกจากนี้ยังมีรองเท้าอีกเนี่ยนะคะโดนแซะมาว่าไม่ต่างกับรองเท้า สามพัน คู่ของอิเมดามาโกสเลยนี่เขาว่าอย่างนี้ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์รายงานบอกว่าสื่อนอกเนี่ยตีข่าวไปทั่วโลกเลยฮือฮามากสำหรับทรัพย์สินของแพทองธารชินวัตรบลูมเบิร์กรายงานเมื่อวันศุกร์บอกว่ากลายเป็นที่กล่าวขวัญไปทันทีเมื่อการแจ้งทรัพย์สินแก่ปปชของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของไทยคือแพทองธารมีทรัพย์สินรวม สี่ร้อย ล้านดอลลาร์หรือว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกตั้งแต่ ซี เอ็น เอ ของสิงคโปร์ The Inquirer ของฟิลิปปินส์ เอ็น ดี ที วี ของอินเดีย ซี บี ซี News ของแคนาดา บี บี ซี และ The Guardian ของอังกฤษ ซี บี เอส News ของสหรัฐ เอ เอฟ พี ของฝรั่งเศสโอ้โหมีสำนักไหนยังไม่ได้รายงานอีกบ้าง แล้วก็พูดถึงเรื่องของการที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์สองแห่งย่านใจกลางกรุงลอนดอนบลูมเบิร์กบลูมเบิร์กเนี่ยครับบอกว่าเป็นสิทธิ์การถือครอบครองยาวนานถึง เก้าร้อยเก้าสิบสอง ปี เป็นอย่างน้อยจากหนึ่งในสองแห่งกลางย่านใจกลางกรุงลอนดอน แล้วก็เขาอ้างอิงนะคะจากสื่อของไทยที่ระบุถึงอพาร์ตเมนต์ที่แรกว่ามีสิทธิ์ในการครอบครอง เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ปีมูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท เอาตัวเลขกลมๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็คาดว่าจะหมดสัญญาการครอบครอง ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อพาร์ตเมนต์แห่งที่สอง มูลค่า สองร้อยแปด ล้านบาท คาดว่าจะหมดสัญญา ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สามพันห้าร้อยห้าสิบสอง บลูมเบิร์กให้ความสนใจแล้วก็บอกว่ามีสิทธิ์ในการครอบครอง เก้าร้อยเก้าสิบสอง ปี ทั้งสองแห่งมีการถือครองอาจจะเรียกว่าเช่าเนี่ยนะคะ นานเกือบพันปีเลยทีเดียวแล้วก็ยังพูดไปถึงทรัพย์สินโดยรวมของนายกไทยที่แจ้งไว้เนี่ย โดยรวมสุทธิที่ราว สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เมื่อเทียบกับทรัพย์สินสุทธิของผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันคือโจไบเดนอ้างอิงตามการรายงานของนิตยสาร Forbes เมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายนปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สิบ ล้านดอลลาร์ ส่วนว่าที่ผู้นำสหรัฐคนใหม่ก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนิตยสาร Forbes เพิ่งรายงานเมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะว่ามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์ ก็ลดลงไปจากตัวเลขเดิมที่มีอยู่ราว สี่พัน ล้านดอลลาร์คราวนี้เขาบอกว่าเป็นที่น่าสนใจว่านายกหญิงของไทยเนี่ยสามารถเช่าอพาร์ตเมนต์ได้ยาวถึงเกือบพันปีในลอนดอน อ้างอิงนะคะ จากเว็บไซต์ Compare My Move นะคะบอกว่ารัฐบาลอังกฤษเนี่ยอนุญาตให้มีการเช่านานได้สูงสุดถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีเลยทีเดียว อันนี้ก็ต้องตั้งแต่รุ่นพ่อแม่รุ่นลูกหลานเหลนไปเลยนะคะ แต่ว่าในการประกาศบนเว็บไซต์รัฐบาลอังกฤษเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นพบว่ารัฐบาลอังกฤษได้ผ่านกฎหมายปฏิรูปการเช่า ที่ตามประกาศระบุว่ากฎหมายฉบับแก้ไขการเช่าจะช่วยให้เป็นการง่ายต่อการที่เจ้าของสัญญาเช่าเนี่ยนะคะ สามารถซื้อสิทธิ์การครอบครองโดยสมบูรณ์นะคะ ที่เรียกว่าฟรีโฮลได้โดยการเพิ่มระยะการเช่ามาตรฐานออกไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบ ปีสำหรับบ้านแล้วก็แฟลตด้วยนะคะ เขาก็จับตามองดูเรื่องของการเช่าอสังหาริมทรัพย์ของผู้นำไทย บลูมเบิร์กบอกว่า นอกจากนี้ยังพบว่าแพทองธารเป็นเจ้าของร่วมที่ดินกับสามีที่เกาะฮอกไกโดที่ญี่ปุ่น ตามรายงานบอกนายกแพทองธารโอนหุ้นที่มีอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ตระกูลชินวัตร เอส ซี Asset เมื่อพฤศจิกายนให้ผู้จัดการกองทุนดูแล ก็คือบลจ.เกียรตินาคินภัทรอ้างชื่อตามรายงานสื่อของไทยนะคะ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีเงินฝาก ยี่สิบสี่ บัญชี สามสิบเอ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์ เอ เอฟ พี รายงานเหมือนกัน บอกผู้นำไทยประกาศว่ามีหนี้สินเกือบ ห้าพัน ล้าน เป็นที่น่าจับตาว่านายกของไทยเนี่ยแสดงรายการทรัพย์สินรวมไปถึงของใช้ส่วนตัว เอ เอฟ พี เขาบอกว่าเป็นต้นว่านาฬิกาหรู เจ็ดสิบห้า เรือนมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้าน กระเป๋าแบรนด์เนมอีกกว่า สองร้อย ใบ สื่อในประเทศให้ตัวเลขไว้ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ใบด้วยกันมูลค่า เจ็ดสิบหก ล้านบาท จากรายการของฟุ่มเฟือยเหล่านี้ทำให้นักท่องเน็ตอเมริกันบน Website Yahoo อดไม่ได้ เขาเปรียบเทียบผู้นำหญิงไทยคนปัจจุบันกับอดีตภรรยาผู้นำเผด็จการฟิลิปปินส์ผู้อื้อฉาวอีเมลดามาโกสที่ทำสถิติมีรองเท้าถึง สามพัน คู่จนเป็นที่จดจำไปทั่วโลก เป็นต้นว่าเคปคอตนะคะเขาวิจารณ์อย่างนี้คนนี้เขาบอกว่า ผมเข้าใจว่าคุณรวยมากและซื้อสิ่งของราคาแพงได้แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีกระเป๋าตั้งสองร้อยใบนาฬิกาเจ็ดสิบห้าเรือนเพราะหนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นก็น่าจะเพียงพอแล้วแต่ทำไมคุณถึงต้องมีเยอะขนาดนั้นด้วยเขาก็วิจารณ์มาว่าอย่างนี้ซึ่งก็ทำให้ รอดนิมนะคะคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาตอบบอกว่าอีเมลดามาโกสในวงเล็บอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งฟิลิปปินส์คงรู้นะคะในขณะที่ผู้ใช้อีกชื่อหนึ่งช็อกเคบอกว่าในเอเชียเป็นการแข่งขันเพื่ออวดรวยส่วนคุณทิมแสดงความเห็นว่าข่าวความร่ำรวยของแพทองธารเนี่ยนะคะบอกว่าคนยากจนทุกคนในประเทศต่างกำลังดิ้นรนในประเทศและคุณต้องการกระเป๋าและนาฬิกาหรูหราเป็นผมคงทำไม่ได้นี่เขาว่าอย่างนี้ส่วนร็อบนะคะคุณร็อบเขาบอกว่าพ่อโดนถอดถอนจากตำแหน่งเนื่องมาจากคอร์รัปชันคนเหล่านั้นจับเธอนะคะที่รู้ว่าแย่ว่ารับตำแหน่งแทนอาจจะถึงขั้นให้เงินทรัมป์เลือกตั้งแล้วก็รวมไปถึงอีกคนหนึ่งนะคะที่ใช้ชื่อว่าสบายสบายเนี่ยแสดงความเห็นว่าเธอมาจากหนึ่งในตระกูลที่คอร์รัปชันมากที่สุดในไทยและมีการกล่าวว่าทำให้มีการมองไปได้ว่าส่วนใหญ่ของตระกูลร่ำรวยเป็นพันล้านบาทไทยนั้นล้วนแต่คอร์รัปชันทั้งนั้นค่ะเขาชมไหมคะเขาชมผู้นำไทยไหมคะที่ร่ำรวยขนาดนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์กันขนาดนี้ค่ะและนี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีของไทยเราได้รับจากอดีตนายกรัฐมนตรีคือชินวัตรผู้พ่อที่บอกว่าเธอเป็นลูกคนสุดท้องพ่อก็เลยทำอะไรคะตามใจเหมือนกับ เขาเลยดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นการให้รางวัลหรือว่าทำในสิ่งที่ว่าที่เรียกว่าหลงลูกสาวก็เลยมีทรัพย์สินอะไรกันมากมายขนาดนี้ถามว่าความสุขน่าจะเป็นความสุขของเขานะคะที่เขาร่ำรวยแล้วเขาก็มีเงินทองเพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากให้โลกรู้ว่าคุณมีเงินทองทรัพย์สินมากแค่ไหนคุณต้องเป็นนักการเมืองค่ะหรือว่าคุณต้องเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะหรือรัฐมนตรีค่ะเพราะว่าคุณจะทำให้โลกได้รู้ว่าคุณนั้นร่ำรวยขนาดไหนนะคะ
อืมก็ดูจาก mindset ของนายทักษิณที่พูดบนเวทีก็น่าจะรู้ว่าเงินนี่เป็นทุกสิ่ง
อ่า ใช่
เงินเป็นเกือบทุกสิ่งถ้าไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้เห็นไหมฮะ
อ่า เนี่ยใช่ไหมเออนี่คือ
ประโยคนี้แหละ
ใช
แล้วเราก็พอจะทราบดีว่าแพทองธารชินวัตรเนี่ยยังไม่ถึงสี่สิบนะครับ
่
สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเท่านั้นเอง
ทำมาหากินเก่งเนาะ
ทรัพย์สินนี่หมื่น หมื่นสามหมื่นสี่พันล้านท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาตามที่เราก็รับทราบกันดีว่าเธอเป็นกรรมการบริษัทหลายบริษัทถูกไหมฮะ
ใช่
เอาง่ายๆก็คือบริษัทของพ่อนั่นแหละ
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็รายได้จากการเป็นพนักงานที่บริษัทเนี่ยก็มันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายจนจะถึงระดับหมื่นล้านขนาดนี้ได้เนี่ยนะครับเพราะว่าก็อายุเท่านี้เองก็ทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยจะมาจากไหนล่ะ
ถูกต้อง ใช่
ก็นะจะไม่อยากจะบอกตรงๆว่าก็คือจากพ่อนั่นแหละ
นี่ พี่จีจดไว้เลย
ครับ
ทักษิณพูดว่าหลงลูกสาว <laughs> ก็ไหลก็เลยทรัพย์สินเลยไหลมาหาลูกสาวเยอะเลยหรือเปล่า
เขาบอกว่า เขาชอบซื้อของแต่งตัวให้กับลูกสาว
อืม ค่ะ
นะฮะเป็นลูกสาวคนเล็กอุ๊งอิ๊งก็เลยจะดูแต่งตัวเก่งนะแต่งตัวก็จะค่อนข้างที่จะหวือหวากว่าเพื่อน
ค่ะ
นะท่านผู้ชมก็คงจะเห็นผ่านตามหน้าสื่อไปแล้วล่ะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการแต่งกายของนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้พอสมควรทีเดียวในทุกโอกาสนะที่นายกรัฐมนตรีมีการแต่งกายเนี่ยก็ทุกคนเห็นแล้วก็จะต้องร้องเอ๊ะนะฮะ
แม้กระทั่งการนุ่งสิ้นอ่ะ
อ่า
<laughs> จริงๆนะ เอาเข้าจริงนะคะ เอ่อ นายกอาจไม่ได้ผิดหรอกนะ นี่แหมเหมือนออกตัวแทนนะ คนที่ตัดมาให้นั่นแหละ ทำไมเอาส่วนที่เป็นตีนสิ้นน่ะเอาขึ้นมาข้างบน
ไม่จริงๆ
แต่ว่าตัวเองก็ต้องรู้สึกเอะใจแล้วจะให้จะ
จริงๆสิ้นนี่ก็เป็นผืนอยู่แล้ว
เออ
มันอยู่ที่การนุ่งมากกว่า
ใช่ค่ะ
ว่าจะนุ่งด้านไหนขึ้นด้านไหนลงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวตัวสิ้นเนี่ยเขาก็
น่าจะสิ้นสำเร็จ
ตัดมาอยู่แล้วนะฮะ
น่าจะเป็นสิ้นสำเร็จที่ตัดมา
แต่ว่า มันจะอยู่ที่การ สวมใส่นั่นแหละว่าจะนุ่งสิ้นลายไหนทางไหนเพราะปกติสิ้นมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวรัดนี่ถูกไหมฮะไม่ได้มียางไม่ได้มี
ค่ะ ค่ะ
เทตัวที่จะรัดแต่ว่าพอนุ่งปุ๊บแล้วก็ทบถูกไหมฮะ
ค่ะ มันมีสองแบบ มันมีสองแบบใช่คือหมายถึงว่านุ่งเอง
ฮะแล้วก็ใช้เข็มขัด
นุ่งเองแล้วใช้เข็มขัดรัด
รัดอีกทีหนึ่งครับ
หรือจะเป็น อ่า เป็นผ้าที่เอาไปตัดสำเร็จแล้วเขาก็จะตัดมาพอดีตัวเลยแล้วก็ติดตะขอดึงซิปมา
สำเร็จเหรอ อ่า อ๋อเหรอ อืม
อันนี้ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นแบบที่ตัดสำเร็จอ่าตัดสำเร็จมา
สำเร็จเหรอ เหรอแต่ตระกูลชินวัตรเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตระกูลเรื่องของการทำกิจการเรื่องไหมนะ
ค่ะ ใช่ ไม่น่าขนาดนี้
มาตั้งแต่รุ่นโอ้โหรุ่นบรรพบุรุษนะไม่น่าจะมีชื่อเสีย
<laughs> ใช่ใช่
นะเพราะว่าลูกหลานคนนี้นะ
ทำงองูหายไป คือพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย บางคนก็เลยบอกว่า อ๋อ ถ้านุ่งธรรมดาโลกไม่จำไง <laughs> พอเป็น พอนุ่งแบบ ซึ่งจริงๆ แล้วปกติเขาก็ไม่ค่อยทำกัน เขาจะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงของ เอ่อ เอ่อ ไล่มาจากข้างล่าง ขออนุญาตใช้คำว่าตีนสิ้น ก็คือหมายถึงว่าจากข้างล่างขึ้นมานั่นแหละ
ใช่ฮะเป็นเป็นคำนี้แหละเป็นศัพท์นี้เลยเขาใช้ตีนสิ้นนะ
อ่า ใช่ค่ะเขาก็จะเอาไว้ข้างล่าง
ครับ บางทีก็จะมีลายเขาก็เรียกตีนจก
ไม่ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบน อ่า ใช่ใช่
ถูกไหมฮะเป็นลายตีนจกคือเขาจะเอาไว้ด้านล่างนั่นแหละแต่นายกนี่ผูกไว้ด้านบน
อืม ค่ะ
นะท่านผู้ชมก็คงจะเห็นภาพในโซเชียลกันเยอะแล้วล่ะนะก็คงจะไม่ต้องนำมาดูอีกแล้วก็อีกหลายๆรูปนะที่ในโลกโซเชียลก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก็เรียกได้ว่านายกในตั้งใจนะแต่งกายอะไรมาเนี่ยต้องการให้คนเห็นแล้วเอ๊ะต้องการให้คนเห็นแล้วโอ้โห
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะอ่ะเราก็จับตามองกันต่อไป